สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวมาเสนอคลิปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วิธีการปรับโหมด Color Balance หรือการปรับลดเพิ่มสีนะครับสำหรับเครื่องสีครับ เดี๋ยวตามมาเลยนะครับว่าเซตยังไงครับ ต่อไปเลยนะครับ กดที่ Full Color เลือกไปที่ Image แล้วก็เลือกเป็น Color Balance นะครับ กดไป เห็นไหมครับมันจะมี วาย เอ็ม ซี เค สมมุติเราต้องการลดสีฟ้านะครับ ก็กดไปนะครับผมไม่อยากจะให้สีฟ้ามันเยอะเกิน เสร็จแล้วก็กดโอเค นะครับผมอ่านี่ต้นฉบับนะครับอ่าเดี๋ยวลองถ่ายดู ว่ามันจะต่างกันยังไง กับต้นฉบับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วสังเกตนะครับ ภาพที่ออกมาเห็นไหมครับผม นี่นะครับต้นฉบับอ่าเห็นไหมครับนี่นี่คือต้นฉบับ ดูนะครับ มันจะต่างกันเห็นไหมครับผม ต้นฉบับนี่โทนฟ้าไอ้ที่ถ่ายมาเราจะลดสีฟ้ามันก็จะออกแนวแนว ฟ้ามันก็จะลงมาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือต้นฉบับอ่า อันนี้ก็คือภาพที่ถ่ายมา เมื่อกี้เราปรับลดสีฟ้า เห็นไหมครับ มันก็จะออกโทนฟ้าลดลงนะครับผมก็ไว้แต่งปกแต่งสีอะไรได้เพื่อความสะดวกของผู้ใช้นะครับผม ก็จบวิธีการปรับโหมด Color Balance นะครับผม หรือการปรับลดเพิ่มสี สวัสดีครับ